บริษัทไอทีวีนะครับได้หยุดกิจการ นับตั้งแต่วันที่ 7 มีนา 2550 ตามคำสั่งของนะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีให้ยกเลิกเพิกถอนนับแต่วันนั้นมาการที่ผู้ร้องทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มาร้องเนี่ย ทุกท่านคงทราบดีส่วนใหญ่หน้าเดิมๆ 3-4 คนนะครับและเป็นหน้าเดิมๆที่มาจากขั้วการเมืองคนละฝ่ายกับคุณพิธากับพรรคก้าวไกลกับฝ่ายประชาธิปไตยนะครับสังคมเขาตีหน้าตีตาว่าอย่างไรสังคมเขาตีหน้าตีตาว่าไอ้คนพวกนี้นะครับคือคนที่ไร้สาระร้องในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์กับมหาชนกับคนไทยแต่อย่างใดไม่มีและประการสำคัญคนพวกนี้รู้ตัวดี รู้ตัวดีว่าสังคมมองตัวเองอย่างไรแต่มีเหตุจูงใจทางการเมืองมีเหตุจูงใจบางอย่างที่ทำให้เขาพวกนั้นต้องมา มันคืออะไรครับมันคือเกมการเมืองชั่วๆที่มาฉุดมาลัง มาดึงเชงไม่ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จไม่ให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้เร็ว นะครับนี่คือแผนการอยู่แค่นี้ดังนั้นผมมายื่นคำร้องคัดค้านก็หวังว่านะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะตีตกปัดตกคำร้องไปเหมือนที่ปัดตกคำร้องของนายศรีสุวรรณจันยาที่นะครับมาร้องคัดค้านมาร้องขอให้ตรวจสอบนโยบายพรรคเพื่อไทยกรณีเงินดิจิตอล 10,000 บาทครั้งนั้นผมมายื่นร้องคัดค้านกกต.ปัดตกไปที่เรียบร้อยครั้งนี้นะครับก็หวังว่ากกต.นะครับจะพิจารณาคำร้องอย่างรอบคอบไม่มีอคติส่วนตัวไม่มีเกมการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องยึดเอาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นประการสำคัญ ซับน้ำตาของคนไทยที่ร้องไห้ตลอดเวลามา9 ปีแล้วกกต.ปล่อยบ้านเมืองไปเถอะปล่อยบ้านเมืองไปนะครับปล่อยบ้านเมืองไปตามครรลองและวิถีแห่งประชาธิปไตยด้วยนะเรียนอย่างนี้นะครับว่าความจริงแล้วไม่ได้มีกฎหมายอะไรซับซ้อนอย่างที่นายเรืองไกรพูดแต่อย่างใดมีเพียงรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 มีเพียงพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ นะครับมาตรา 42 วงเล็บ 3 การจะขายไม่ขายหุ้นไม่ใช่ประเด็น ไม่มีประเด็นครับประเด็นดูที่2มาตราเท่านั้นนะครับดูที่รัฐธรรมนูญ 98 วงเล็บ 3 และ 42 วงเล็บ 3นะครับผมก็ต้องเรียนว่าเจตนาของกฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะครับที่เขาห้ามนะครับไม่ให้คนที่เป็นเจ้าของหรือผู้ที่ถือหุ้นสื่อนะครับในกิจการหนังสือพิมพ์หรือกิจการสื่อสารมวลชนใดๆเพราะอะไรครับเพราะเขาต้องการนะครับ ไม่ต้องการเห็นความได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้นกับตัวผู้สมัครนะครับจะอาศัยการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับหรือกับผู้อื่น นะครับในทางการเมืองประการสำคัญรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 และพรบนะครับประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวมาตรา 42 วงเล็บ 3 เป็นกฎหมายที่จำกัดสิทธิเสรีภาพ ท่านทั้งหลายนะครับถ้าพูดถึงว่ากฎหมายไหนเนี่ยนะฮะมันจะต้องตีความแบบไหนกว้างยาวเท่าไหร่จะต้องตีความรวมถึงเอาอะไรเนี่ยนะครับเราต้องดูอะไรเราต้องดูบรรทัดฐานสังคมนะครับคดีนี้มีคำพิพากษาศาลฎีกาเพิ่งลงเมื่อวันที่2 พฤษภาที่ผ่านมานี่เอง นะครับคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลจะต้องเป็นหลักประกันในการคุ้มครองรับรองสิทธิของบุคคลอีกทั้งนะครับคำพิพากษาดังกล่าวเนี่ยนะครับจะต้องเป็นบรรทัดฐานให้คนได้เดินจะมามัวมาเถียงกันทำไม นะครับง่ายมากและคำพิพากษาวันที่2 พฤษภาของนายชันชัยนะครับอิสระเสนาลักษณ์เนี่ยนะครับมีข้อเท็จจริงที่ไปแตะนะครับไปแตะอาจจะผิดมีความเสี่ยงผิดมากกว่านายพิธาด้วยซ้ำไป นะครับเพราะว่านะครับกิจการของสื่อสารมวลชนของนายชาญชัยที่เข้าไปซื้อหุ้นเนี่ยนะครับยังคงดำเนินกิจการอยู่นะครับกล่าวถึงคุณพิธาเนี่ยนะครับมีหุ้นที่ถือเพียง 42,000 หุ้นนะครับบริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัด มหาชนเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับจำนวน 638 ล้านหุ้น ดังนั้นจะเห็นว่าสัดส่วนที่คุณพิธาถือเนี่ยนะครับ ไม่มีอำนาจในการสั่งการใดๆในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลไม่มีนะครับเพื่อประโยชน์ทางการเมือง